ประกันภัยรถยนต์กับทิพยประกันภัยดียังไงดูนี่ค่ะอืมรถชนครับพี่เดี๋ยวแม่โทรเรียกประกันฮัลโหลมาไวน้ำครับหายใจไม่มากเรื่องต่อเลยค่ะทิปสมาร์ทแอสซิสต์บริการพิเศษพร้อมดูแลคุณทุกสถานการณ์<ม>ครบทุกป,ประกันภัยรถยนต์จากทิพยประกันภยัยชั้นหนึ่งเริ่มต้นเพียง4,900บาท สวัสดีครับธรรมะธรรมโมโนก,กันอยู่ได้ไม่ใช่เจตนาจะด่าว่าใครแต่เพราะความเข้าใจผิดจึงทำให้เราไปไม่ถึงไหนในการศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่านั้น ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเป็นเจ้าของแต่พระพุทธเจ้าได้เห็นความจริงอันเป็นสัจจะของสรรพสิ่งทั้งหลายดังนั้นหากเราท่านทั้งหลายจะเดินไปตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็คือการหลุดพ้นไม่ต้องเวียนว่ายได้เกิดต่อไปนั่นคือสิ่งที่เป็นเป้าหมายที่พระพุทธเจ้าสอนทำไม ถึงจะต้องสอนให้เราหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดก็เพราะไอ้ความเป็นเราที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่นั้นมันเกิดขึ้นจากการยึดการมีอุปทา,านว่าเราเป็นตัวตนอันนี้เป็นหลักสำคัญความจริงสปปรรพสิ่งทั้งหลายที่ดำรงอยู่นั้น มันไม่มีอะไรจริงเพียงแต่มันเกิดเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดขึ้นก็เพราะมันมีการเชื่อมโยงจากอีกสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่งแต่ก็เป็นการเชื่อมโยงภายใต้สมมุติเพราะถึงเวลาหนึง่งมันก็จะแตกกับเสื่อมสลายไปแล้วก็กลับไปเชื่อมโยงในรูปแบบใหม่ที่อาจจะเล็กละเอียด ใหญ่ขึ้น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 แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจากเล็กละเอียดมาถึงใหญ่ขึ้นก็คือการเชื่อมโยงนี่คือธรรมะของพระพุทธเจ้าดังนั้นขอเราพิจารณาให้ท่องแท้ถึงคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันเป็นสัจจะความจริงอย่าได้ไปยึดอยู่กับรูปแบบพิธีกรรมและรวมทั้ง ถ้อยคาใดๆที่ออกมาบอกว่าสิ่งนั้นถูกสิ่งนั้นผิดแม้แต่เป็นถ้อยคําของพระพุทธเจ้าก็ตามแต่ไม่ต้องนับถ้อยคําของผมซึ่งเป็นเพียงแค่ฝุ่นละอองทุลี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 ใต้พระบาทของพระองค์ท่านธรรมะจึงไม่ใช่ความศักดิ์สิทธิ์ธรรมะจึงไม่ใช่ภาษาบาลี ธรรมะจึงไม่ใช่กริยาท่าทางแต่คือความเข้าใจต่อความเป็นจริงดังตัวอย่างที่ผมจะยกนะครับว่าหากสิ่งที่เรามองไปข้างหน้าและเราเห็นเป็นภูเขาถ้าเราไม่มองมันภูเขานั้นมีไหมมีในการดำรงอยู่ตามสภาวะของมันแต่มันจะมีก็เพราะมีเราไปมองถ้าเรา ไม่ไปมองมันก็ดํารงอยู่แบบนั้นจะเรียกอะไรก็ตามแต่จะเรียกภูเขาจะเรียกเมาเทนหรืออะไรก็ตามแต่มันก็ดำรงอยู่ในภาวะแบบนั้นมันเป็นภูเขาเมื่อเราไปมองมันดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจต่อไปก็คือว่าเวลาเราพูดว่าเราเป็นตัวตนเราไม่มีเรา เป็นอุปทานที่เรายึดมั่นยึดถือถ้าไม่มีเราต้องไม่มีเขาเลยและไม่มีอะไรเลยลองพิจารณาลองใกล้ควรลองคิดไปด้วยครับที่มีเขาเนี่ยเพราะมีเราถ้าไม่มีเราจะมีเขาไหมอ่าอย่าเพิ่งงงความจริงมันเป็นแบบนั้นแต่มันจะสวนกับคําพูดแรกที่ผมพูดไหมซึ่งจริงไม่ใช่คําพูดผมเลยก็คือคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองว่า มีสิ่งนั้นจึงมีสิ่งนี้มีสิ่งนั้นจึงมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนั้นมันเชื่อมโยงกันนี่มันเชื่อมโยงกันตามสภาวะธรรมชาติเชื่อมโยงของมันไปอยู่ภายใต้กฎเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่มันเชื่อมโยงกันมันเชื่อมโยงกันตั้งแต่อะตอมเล็กๆจนกลายมาเป็นธาตุกลายมาเป็นเซล์ลเป็นเนื้อเยือ่อ แล้วก็เกาะรูปกันเป็นรูปร่างต่างๆและหลังจากที่มันเป็นรูปร่างต่างๆที่เราเรียกชื่อมันเป็นสมมุติอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเนี่ยสรรพ์ส,สิงเหล่านี้ก็จะเชื่อมโยงกัน,ม,นมันเชื่อมโยงกันตามอะไรทราบไหมครับมันเชื่อมโยงกันตามกฎแห่งกรรมเชื่อไหมอ่ามันไม่ได้เชื่อมโยงกันตามธรรมชาติเหมือนที่อธิบายกันหรอกนะครับการเชื่อมโยงตาม ธรรมชาติที่อธิบายกันนั้นถูกต้องถูกแต่มันถูกแบบหยาบๆอา้าวแล้วถูกแบบละเอียดคืออะไรก็คือทุกสปปรรพสิ่งที่ดำรงอยู่ในอนันตจักรวาลจนมาถึงโลกใบนี้นะครับมันล้วนเกิดขึ้นตามกฎแห่งกรรมผมใช้คำว่าตั้งแต่อนันตจักรวาลจนถึงระบบสุริยะนะพระอาทิตย์ นะครับดาวศุกร์ดาวเสาดาวพฤหัสาดาวนะดวงจันทร์โลกดาวอะไรต่างๆก็ตามแต่ครับที่มันโคโจรรอบกันเนี่ยมันโคโจรกันได้เพราะอะไรมันมีแรงเวียงแรง,แรงดึงดูดเข้าหากันจากสุริยะจักรวาลของเราไปสู่สุริยะจักรวาลอื่นๆไปสู่จักรวาลอื่นๆมันก็เคลื่อนตัวไปของมันแล้วมันเป็นไปตามกฎแห่งกรรมได้อย่างไรกฎแห่งกรรมเป็นกฎที่ มีสำหรับสิ่งสมมุติทั้งหลายโดยเฉพาะไอ้สิ่งสมมุติที่เป็นจิตที่มันยึดเอาเป็นตัวเป็นตนต,ต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์นะในรูปแบบไหนรูปแบบที่มีตัวตนแบบเราหรือแบบเดราชานหรือแบบไม่มีตัวตนนะเปรตเทวดาพรหมอสุรกายหรือสัตว์นรกก็ตามแปลผมจะขยายต่อถ้าระบบสุริยะไม่อยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมไม่หมุนันเป็นระเบียบ โอ้โหดาวต่างๆมันก็จะชนกันนึกออกไหมฮะแล้ววันหนึ่งมันก็ไปนชนโลกเนี่ยโลกก็แตกเป็นสิ่งเสี่ยงเราตายไหมตายคนเราเกิดแก่จะตายล้วนเป็นไปตามกฎแห่งกรรมอ้าวเรามาตายเพราะดาวอื่นมาชนโลกระเบิดก็แสดงว่านั่นคือถึงเวลาตายของเราหรือคนทั้งโลกต้องตายตามกฎแห่งกรรมที่ดำรงอยู่ใหญ่ไป อาจจะยังไม่เห็นภาพยอ่อลงให้เห็นเล็กไปฟ้าผ่าฝนตกแดดออกน้ำท่วมลมแรงลวดเป็นกฎแห่งกรรมนะเอา้าลองพี่นาดูต่อว่าดีคือดีคนไปเดินกลางฟ้ากลางฝนแล้ฟ้าผ่าตไยเขาตายเขาต้องตายตามกรรมของเขาถูกไหมฮะอา้าพายุมาพัดบ้านพัง สึนามิมาคนตายบ้านพังผลมากรากไม้เสียหายเศรษฐกิจเสียหายตามกฎแห่งกรรมมตามกฎแห่งกรรมก็คำสอนพระพุทธเจ้าว่าเราทําสิ่งใดไว้เราก็จะได้สิ่งนั้นเพราะฉนั้นไอ้สิ่งนั้นที่มาเกิดกับเราหรือเกิดกับใครก็ตามแต่ในความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินมันก็ต้องเป็นไปตามกฎแห่งกรรมเห็นภาพไหมครับเพราะถ้ามันไม่เป็นไปตามกฎแห่งกรรมน้ําท่วมมาบ้านเราพังนะญาติพี่น้องเราเสียชีวิต อาก็เป็นยุติธรรมเนี่เราบอกกฎแห่งกรรมยุติธรรมความตายก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรมความเสียหายต่างๆก็เป็นไปตามสิ่งที่เราทํามาเพราะไอ้ที่น้ํามาท่วมก็เพราะเราทําให้ของเหล่านี้เสียหายน้ําจึงมาท่วมมื่เราเสียหายที่น้าํามันท่วมมันมาเองโดยไม่มีระบบของมันมายมันมีระบบที่ให้คนจํานวนหนึ่งจะต้องได้รับความเสียหายนั้นๆนี่แหละครับคือธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่เราต้องคิดใครครวนแล้วก็มองไปมองไปและเมื่อเราเข้าใจแล้วมันจะยั่งลงในใจเรานะอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงจริงๆเพราะมันยั่งไปเราก็จะเข้าใจอะไรมันไปเรื่อยเรื่อยเืยเรื่อยๆแล้วเราก็จะรู้สึกสบายปลอดโปรง่งสําหรับผมไอความสบายปลอดโปรง่งเนี่ยไม่คิดอะไรผมถือว่านั่นเป็นการไต่ระดับของธรรมะขึ้นไปเรื่อย เราไม่คิดอะไรนะครับไม่ต้องให้ใครมาบอกเราเราบอกตัวเราเองว่าเราวันนี้เราอยู่แบบสบายๆนะว่างๆขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจริงหรือเปล่าถ้าเราอยู่แบบสบายว่างๆขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละครับท่านได้เดินไปตามรอยตามคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาส,มสัมพุทธเจ้าสู่การ หลุดพ้นไม่ใช่ไปนั่งสวดมนต์ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวไปนั่งหลับตาหลับสับสนหกกันไปบ้างนะหรือนะเกิดนี่มิตโน่นนี่นั่นแต่พอถึงชีวิตปกติประจำวันเราไม่ได้เข้าใจอะไรเลยนั่นไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้านั่นไม่ใช่พุทธะนั่นไม่ใช่การตื่นรู้ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับอนุโมทนาครับทประกันภัยรถยนต์กับทิพยประกันภัยดียังไงดูนี่ค่ะอรถชนครับพี่เดี๋ยวแม่โทรเรียกประกันฮัลโหลมาไวน้ำครับหายใจไม่มากเรื่องต่อเลยค่ะทย์สมาร์ทแอสซิสต์บริการพิเศษพร้อมดูแลคุณทุกสถานการณ์ ครบทุกประกันภัยรถยนต์จากทิพยะประกันภัยชั้นหนึ่งเริ่มต้นเพียง4,900บาท